สวัสดีครับทุกท่านครับก็ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ ช่องของผมนะครับ Eak MOTO Project นะครับวันนี้นะครับเราก็มาในงานของ Yamaha นะครับเขาก็จะมี นะครับ Rev Community Speed Brand ใช่ไหมจิบกาแฟขี่ลง track นะครับมีการทดสอบฟรีนะครับ ขับขี่ฟรีพร้อมรับเสื้อ นะครับงานนี้อยู่ที่สนามนครชัยศรีนะครับที่ Thailand Circuit นะครับ รถที่จะไม่ให้มีทดสอบให้เราขี่ตัวนี้ก็จะมีตัวนี้นะครับจะมี R3 นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น R15M นะครับ ตัวนี้ก็เป็น R3 เหมือนกันในแถบนี้นะครับจะเป็น R3 หมดเลย แล้วก็จะมีแถบนี้ที่จะให้ทดสอบก็คือจะมี XMAX แล้วก็ NMAX นะครับแล้วก็ตัวนี้ Exciter นะครับที่มีอยู่ตัวนี้ ก็มีมาทดลองเขาจะให้ทดลองเฉพาะในช่วงกลวยตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีช่วงเวลาที่จะให้ลง track ได้ด้วยก็คือเวลาลง track ก็ตอนเช้าผ่านไปแล้ว 8:30 ถึง 8:55 แล้วก็ เฉพาะลูกค้า Yamaha ที่วันนี้ที่ขับ Yamaha มานะครับก็จะ ได้ลง track นะครับช่วง 10:30 ถึง 10:55 ก็ 25 นาทีใช้รถตัวเองนะครับเพราะว่ารถที่เตรียมมาให้คงไม่พอแน่เลย นะครับแล้วก็ตอนเที่ยงถึงเที่ยง 25 อีก 25 นาทีก็บุคคลทั่วไปก็สามารถที่จะมานำรถ Yamaha นะฮะลงไปขับใน track ได้โอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับผมนี่ก็อยู่ในช่วงทดสอบนะครับอันนี้เป็น R1M นะครับที่กับที่เขากำลังทดสอบอยู่นี้นะครับ คอมแล้วเท่ sport replica นะครับ นี้ทดสอบใกล้ๆนะครับตอนนี้ในสนามไม่รู้ได้ยินเสียงเปล่าอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็กำลังแข่งกันอยู่นะครับ test กันอยู่ไม่ใช่แข่งนะครับกำลัง test กันอยู่ มันจะเป็นช่วงรอบๆช่วงเวลาไป โอเค เอาละตอนนี้เราเห็นแล้วเดี๋ยวเราจะไปขอเขา ทดสอบบ้างดีกว่าเรามาดู R15 อ๋อไม่ใช่นะครับเมื่อกี้ผมเข้าใจว่าเป็น R3 ผมมาดูจริงๆก็คือ R15 นะครับ ตัวนี้ครับจะเป็น R3 นะครับ R3 นี่ตัวนี้จะเป็นยังเป็นดีไซน์เก่าอยู่ต้องขอโทษทีนะครับตัวนี้ยังเป็นดีไซน์เก่าอยู่แต่ว่า ตัวนู้นเป็น R15 นะครับลายใหม่สีใหม่ R15 ทั้งหมดเลยโอเคเดี๋ยวไปลองขี่ R15 ดีกว่าครับ นี้มางานในวันนี้นะครับน้องเขาก็จะเตรียมเกี่ยวกับเรื่องของการ์ดไว้ให้ด้วย นะครับเวลาเรา test รถเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับมีความปลอดภัยแน่นอนนะครับนี่จะเตรียมไว้เต็มเลย นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองกันครับ เมื่อกี้ก็ไปลองมาแล้วนะครับก็ลองคันนี้ พอดีผมไม่ได้ถ่ายตอนขับนะครับ ก็ไปลองมาแล้วตอนนี้โอ้โหหน้าที่มากไม่เหมาะสมสำหรับช่วงอายุอย่างเราเลยครับปวดหลังแน่นอน แต่พอเรามาขี่ R3 แล้วเนี่ย ความรู้สึกมันเปลี่ยนนะครับ ความรู้สึกมันเปลี่ยนก็คือว่ามันขับง่าย ง่ายกว่า R15 เยอะนะครับ มันรู้สึกสบาย แล้วก็แรงต้นในการถีบตัวหรือการ take ตัวเนี่ย มันคือ 300 อ่ะชาร์จ300 มันไม่หมดไวอ่ะ แต่ว่าถ้าชาร์จ 150 155 อย่างเงี้ยมันนิดเดียวมันหมดนิดเดียวมันหมดอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยดูแล้วถ้าเราไม่ชินอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างที่จะขับยากนิดนึงเวลาจะเลี้ยวจะอะไร เพราะว่าหน้าจะทิ่มมาก มันเหมือนกับ sport replica ที่แบบ ลงใน สนามอย่างเดียวมันเหมาะเลยครับ ในการลงสนามเนี่ยเหมาะมากๆเลยครับ โอเคโอเคครับโอเคหลังจาก test เสร็จนะครับ ทาง Yamaha ก็ มี ของให้เป็นที่ระลึก นะครับ ก็คือเป็นเสื้อมาให้หนึ่งตัวนะครับ เป็นเสื้อของ Yamaha
เอา NMAX
ตอนนี้ก็มาอยู่ในช่วงของการแข่งรถนะครับ ในสนาม Thailand Circuit นะครับ เพื่อนๆคิดว่ารถที่ขับกันอยู่นั่นคือรุ่นอะไรครับ แน่นอนครับสูตรเดียว เดี๋ยวเราลงไปดูใกล้ๆกันครับ
นะฮะ จากที่เลยครับ และอันดับ4ตอนนี้เป็นของหมายเลข5อาทิตย์ภูมิเทพครับ แซงหน้าครับ แล้วเวลาต่อรอบน่าจะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าในช่วงการ qualify เร็ว จาก 9 กับ
หลังจากที่ได้ลงสนามแข่งไปนะครับ ก็ ผมลงในรอบที่2รอบที่2คือรอบแรกเนี่ยลงไปได้4รอบสนามก็คือขับไปแบบธรรมดาคือเหมือนได้รู้สนามครับ แล้วก็หมดรอบแล้วว่าจะเตรียมกลับบ้านคราวนี้ ก็เลยไปมั่วเขาอีกรอบหนึ่งตอนนี้ที่ไหนได้รอบนี้ได้มาเป็น10กว่ารอบครับ ก็เลยดูยางที่ใช้ไปนะครับสำหรับ มาอยู่ราวๆนี่ เกือบหมด ตอนเบนตอนอะไรเกือบหมดเลยครับใช้ตรงนี้จะใช้เยอะเลย สนุกดีครับ ก็เป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งที่มาที่สนามนะครับ แล้วก็ นี่คือยางหลัง ยางหลังจะสังเกตนี่คือรอยเส้นสีแดง รอยที่หมดไป ก็มาอีกนิดเดียวก็ถ้าโอเวอร์กว่านี้คงสไลด์แน่แล้วครับ แต่ก็โอเคครับสนุกสนุกจริงๆครับ วันนี้ก็ happy มากครับ ขอบคุณครับ